เราก็จะขึ้นขุนแปะกันนะฮะ แต่ว่ามีฝนตกอยู่ข้างหน้านะ
โอเค
เราเลยต้องจอดใส่ชุดกันฝนกันก่อนนะฮะ
เก็บ กระเป๋าพร้อม
อ๋อโอ้ยไม่เท่าไหร่ดันหนึ่งดันสองได้หมด
ยังไงอยู่ประมาณเกียร์สองเกียร์สาม
ไอมอนบานไปแล้ว
นะ
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรบานได้ไม่มีรถสวน
ถ้าก่อนขึ้นไปหน้าดูน่าจะ
เฮ้ย เจอขี้ช้าง
หยดพี่
หรือเปล่า
เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นนะไม่น่า
อะไร
ดินไม่น่ามีกลิ่นนะ น่าจะเป็นวัวควาย
ระวังหินร่วงนะครับ
เก็บหน่อยนะ หินร่วง ไปเรื่อยๆนะฮะไป
ทางลงนี้สวยโอ้โหอยากถ่ายรูปอ่ะ เฮ้อถ่ายยังไงได้บ้างวะ
ทางมันแคบเลยก่อนต้องใช้โกโปรถ่ายแล้วล่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วกดไม่ทันแล้วผมอะ
ใช่ก็เดี๋ยวต้องลองก็ต้องขากลับอีกอะ
ลงมาใช้หนึ่งปล่อยหนึ่งลากม่อน ใช้เบรกช่วยนิดนิดนิดไป โอเค
นั่นแหละโอ้แจ๋วหญิงแจ๋ว
ตายทับสองทับอะไรได้แล้วตอนหลุดมา
น่าจะเป็นที่กระทิง
ที่
กระทิง
มีรถสวนคันหนึ่ง
ถ้ากองเล็กๆอาจจะเป็นพวกเลี้ยงผาหรือว่ากวางอะไรพวกนี้
ไม่มากลงปล่อยเกียร์ปกติเลย
ลงเกียร์ปกติ
เกียร์สองก็ได้
ให้มันอื้อลงไปให้มันอื้อลงไปเกียร์ต่ำให้อื้อลงไป
สองเกียร์สามก็ได้
แล้วพี่เลียเบรกทำไมก่อน
จะทิ่มตูดหญิงอะดิ
บอกเขาอ่ะ เออพี่ต้องตื้อด้วยดิพี่ตื้อตามอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็ไปได้นี่พอดีเลยได้เคมพระเบรกพอดี
โอ้ถ้าถึงขนาดต้องไอ้อะไรนะต้องถอดผ้าเบรกมาวัดความหนานี่ก็ นะ
น้ำเปียก
สุดจริงละ
ถ้าช่างศูนย์บอกว่าโอ้โหทำไมพระเบรกหมดวะอ๋อโอ้โหผมออกทริปทั้งปีเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ ใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สองก็น่าจะอยู่อันเนี้ย
เกียร์สองประมาณนี้แหละเกียร์สองอยู่ประมาณนี้แหละ
หนึ่งสองได้
ถ้ารู้ว่ารอบมันต่ำก็ใช้เฉย
สองหรือหนึ่งก็ได้นี่ชันหน่อย ไม่มีบานได้บานได้เต็มที่ ข้างหน้านี้ก็บานได้นะครับยังไม่มีรถ บานได้เลยทุกคนบานได้เลย ไม่มีรถ เต็มที่ ดันอย่างเดียว
โอ้โหเสียเลยเว้ย
ใช้มุมกว้างนะกว้าง
โอเคทางดีมีรถสวนคันหนึ่ง
มีรถตรวจนะครับ
อ่า
บ้านขุนแปะ13 โลเอง
13 โล
<laughs> เออ <laughs> เฮ้ย สู้ๆ
13 โล
<laughs> ไอเกมน้องฮ่าฮ่า
แสดงว่าชอบใช่ไหม
มีหมาตัวใหญ่
ยิงปากครับพี่ นี่ไงเจอแล้วกระทิงเผือก
กระทิงเผือกอยู่ด้านซ้ายด้วยด้านซ้ายก็มีนะระวังนะ
ไปก็มี
ก็เกมบอกว่าเจอแต่ร้อนๆเนี่ยเกมผมไม่อยากเจอ
เฮ้ย
เอ้ยบอกไป
ไม่ได้ทางขาทำไม
ทางขายอยู่ก็ นั่นแหละแล้วครบรสชาติ
เออเย็น
เย็น
ไม่ร้อนมากครับเสื้อหน่อยก็ได้แต่
เออ
ถ้าฝนมัน เพราะว่ามันยังไม่ลงเยอะ
มี biker 2 คัน
จอดถ่ายรูป
มีรถสวนคันหนึ่ง
รถตรวจหนึ่งคันนะครับครับ
ฝนตกแล้วเอาแล้วก่อนไม่ใส่อยู่คนเดียวเอาแล้วบันเทิง <laughs> บันเทิงละเมิงเอาแล้ว เอาแล้ว มีน้ำตกข้างทางด้วยเฮ้อ แต่จอดยากนะทางมันนี่
อ้าวก็คุณเตรียมชุดมาเยอะไม่ใช่เหรอ
เตรียมมาแต่ไม่ชอบใส่เตรียมมากันไปงั้นน่ะ
โอ้ ตรงโน้นยังสูง
ระวังรถจอด
ขึ้นมาเลยไม่มีอะไรขึ้นมาเลยดันมา มีแต่ฝนเนี่ยปัญหาแล้วเอาแล้ว
แรงแล้วโอ้โห
เย็นแน่
ได้เล่นนะพี่กอด
เย็นแน่ อย่าได้ความเย็นนักจัดไป จัดไป
กระต่ายพี่เปียกแน่
อ๋อเปียกแล้ว
โอ้โห
อ่าฮะ ขอสบู่ก้อนหนึ่งครับ มาเลย
ใครบอกอยากเจอนะ
มีรถสวนคันหนึ่ง <laughs> รถสวน
ลืม
ใครบอก
ชุ่มฉ่ำวะ
โทรศัพท์
อีกเปิดสปอตไลท์ก็ได้เขาจะได้รถ
เออแกเปิดสปอตไลท์เลย เออนั่นแหละ
ของผมติดยังเนี่ยผมมองไม่เห็น
เปียกแล้วนะเปียก
เข้าทางอะ
ใครบอกไม่ใส่
ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน
ไปป้า
ดันมาดันหนึ่งดันสองได้หมด
หมวกกันน็อกเป็นฝ้า
ก็พี่ไม่ใช้กวนอิมอ่ะ
<laughs>
คืออะไรพี่
โอ้ไอเกมเกิดไม่ทัน
มันคืออะไร
ก็คีทากันบ้า
เออ
โอเค
ไป
เอาเลย เอาเลยไม่มีอะไร
ไอ้การฝ้านี่แบบฝ้ากะหรือฝ้าที่มันขึ้นหมวก
ได้เหมือนกัน
ฟาก ฟากะเด็
ไอ้พวกนั้น โอ้แสดงว่าน้ำฝนมันตกมาเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ได้ต่ออะไรเลยเนี่ย
ป่า
ไม่อะไรบิดมาเลยอันนี้ก็โค้งก็ไม่มีอะไร บิดมาเลย อะไรมอดบิดมาเลย ให้รถมีความเร็วบ้างอย่าช้าเดี๋ยวมันไม่มีการทรงตัว
แต่ช้าแล้วรอบกัน
ค่ะมันเป็นเกียร์หนึ่งไงคะ
เออ
อ๋อโอเคมาถ้าเกียร์หนึ่งก็ ได้
212อ่ะ
2 2 4
ว่าแล้วต้องมีคนเล่น
3 6
รถสวนหนึ่งคัน
อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าน้ำมันแรง
เดี๋ยว ก็มามุกกอไก่
เดี๋ยวพี่ก็แล้ว ไม่เห็น
27 องศากับฝนที่ตก แม่ช่างสะใจ
เดี๋ยวพี่กระทิงก็แล้ว
ดูน้ำไหลออกมา
โชคอาจจะโชคดีก็ได้
โอ้โห
แสดงว่าขนาดทางนี้ ยังขนาดนี้ถ้าไอ้67 โลที่ไปป่าบอกน่าจะหนัก
ไม่รู้ให้มอสตัดสินใจ
มันเป็นทางดินหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่มัน search Google ไปมันก็ประมาณเนี้ยแหละแต่ว่ามันมีบางจุดที่ดูไม่ได้นั่นแหละคือปัญหา ก็เลย
ก็คือรถไอ้ของไอ้ที่สำรวจทาง Google มันเข้าไม่ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ป่ะเราต้องในแนวนี้ก่อนอาจจะเหมือนง่ายๆเหมือนอย่าง
ก็
กอซิโลอ่ะ ทางสั้นมันก็ไม่ใช่ว่ามันดีไง ใช่ป่ะเขาก็ต้องทำเป็นทางอ้อมเพื่อให้มันรถมันขึ้นไปได้
น้ำตกขุนแปะ
นี่แหละก็คิดว่าน่าจะ มีอะไรที่มันยาก
ก็ไม่รู้ให้หมอตัดสินใจ เพราะว่าเป็นรถเก๋งจะมี limit ของเขา
เราก็อยากเชียร์ให้อ้อมนะ
ได้หมดอ้อมก็ได้อ้อมก็ได้แวะน้ำตกวชิรธาน
เชียร์ให้อ้อม
แต่ดูเวลาแล้วเผลอๆต้องไปป่าบงเปียงเลยน้ำตก
อ๋อเดี๋ยวถ้าตรงนั้นเลยมาทะลุไอ้ด่านสอง
จะทันไหม
สวนค่ะ
แน่ๆเลย
ก็ตรวจนะครับ
ใช่ไหมก่อน
หืม
ถ้า60 โลน่าจะทะลุมาทะลุไอ้อินทนนท์เลยใช่ป่ะ
ใช่ทะลุปากเปียงเลย
อ๋อไม่ก็จะคืออันเนี้ยมันจะไม่ผ่านวชิรธาน
ใช่ใช่ไม่ผ่านไงแต่ก็ไม่ผ่านได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ผ่านอยู่แล้วไง
ระวังวัวนะคะระวังวัว
ไม่คือผมกำลังจะบอกว่าเส้นนั้นมันเป็นเส้นทางมันแคบ
อ่า
รถยนต์วิ่งได้
ถ้าแคบก็วิ่งได้ก็น่าจะจบอ่ะ
อ่าต่อแต่ก็ขับระวังมือ
สวน
แม้แต่เราก็ใช้ความเร็วไม่ได้เหมือนกัน
แต่
แต่เป็นรถยนต์วิ่งได้
มันลดลงเยอะไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตัดสินใจถามชาวบ้านดูเอาก็ได้ ใช่ทางดี ทางดีมีเซเว่น ถือว่าทางดีนะใช่ไหมคุณแปะเนี่ย
นี่ทางปูน
ทางปูน
มีอะไรกันเขามีอะไรกัน
ทะเลาะกันกันเคลียร์อยู่
ไอ้มั่น
หนึ่งก็ไม่ขึ้นไงไม่ขึ้นมันก็ต้องไปสองละมั้ง
เออ
เริ่มเย็นละ
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
ใช่
โอ้ย
เออพี่ดูมอสด้วย
เออ
ดูไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขามาช้า
เออมอสมาแล้วมอสมาแล้วมอสมาแล้ว
หมอน่าจะทันอยู่เราขับช้า
ไอ้ข้างหลังไม่น่าจะมอสอะข้างหลังมีหูก็หูแมวด้วยอะ
แดด
ไม่น่าจะมอสอะ คันนี้น่าจะแมว
ทันไหมคะพ่อ
ไม่ชันถ้าชันจะบอก
แต่มันไม่พอไง
พอจะไม่ชัน
ไม่พอเดี๋ยวยืมพี่โอ๋ก่อน พี่โอ๋เขามีเยอะ โอ้ยตกเห็นออกไหม อย่างเงี้ยละหมอกแน่
ฝนตกแดดก็ออกเอา เย็นเย็นอย่างนี้ต้องเย็นเย็นอย่างนี้เดี๋ยววะ หามาตั้งนานแล้ว
รอน้องก่อนนะ
เรียบร้อยแล้วไข่ฉัน
อะไรอ่ะ
ๆเกงลวงไง
เปล่าโดนบีบ
เดี๋ยว
โค้งโค้งแล้วก็ดันขึ้น
พี่โอรอน้องก่อนนะ
ได้จ้าส่งไปได้เลยส่งไปได้เลยโอเค
ใส่สองได้ก็ใส่บ้างเด้อเดี๋ยวคัดไม่แล้วไม่ ไอ้นี่เลยงานใหญ่
ไอ้ถ้ามันไม่เลียคัดเนี่ย
ไม่เรียนจ้ะ
โอเค
ก็ไม่ได้เลียแบบปล่อยคัดหมดก็วิ่งได้ไม่ไป ห่วงพี่โอเนี่ยแหละ
ฮะ
ห่วงพี่คนเดียวเลย
26 องศาโอ้โห นี่ทางลงชันนิดหน่อยแต่สวยงามมาก ทางลงสวยงามมาก
โอ้ย
ทางลงสวยงามจังเว้ย ครับผม มีรถสวน เอาเลยใส่หนึ่งใส่สองได้หมดถึง
เสื้อเหมือนเธอเลย
ยิงไปหนึ่งลงเลย
ถ้ายิงใส่เกียร์เดินไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกียร์สองตึ๊ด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 ไป เริ่มเป็นทัวร์ทุลักทุเลแล้วเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยของมันต้องมี
เนี่ยบอกเฮอ
มันต้องหาอย่างนี้วะ
ไอ้ ว้าข้างหน้าถนนดีแล้ว รถ
ขากลับเราต้องกลับทางเก่าใช่ไหม
ก็เดี๋ยวกำลังเลือกเดี๋ยวกำลังไปเลือกที่นู่นพี่
ลงขึ้นไปเลย
พี่รถสวนบอกนะคะพี่รัก
เจ๊แม่อ่อนเชียเสียงอ่อยเชีย
โอ๊ย
ไปเอาไอ้พวกสอนดีกว่า ในมอมันบ้างเลย อะไรเนี่ย
มีพระธาตุอะไรอยู่ด้วยเมื่อกี้
ไม่เห็นตรงไหน
นี่ไงเจดีย์แหลมๆเมื่อกี้ที่ลงเนินชันก็เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ยอด ไอ้นี่มันก็ไม่แสง
ใครอ่ะ
มาขี่ตัวกันเวฟเลยแหละ
อ๋อ เห็นไม่เห็นยาวไง
มันก็ไม่ได้เร็วหรอกแต่ว่ามัน ขี่ตามได้
อาจจะขี่หาของป่าก็ได้
คือมันก็อยากไปพร้อมเราหรอก
วัดนี้แวะไหมอ่ะ
ไปเลยดีกว่า
ฮะ
ไปเถอะเพราะว่าตอนจะบ่าย 2แล้ว
ได้
หรือถ้ามันสวยไม่รู้ผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่มีอะไรก็เป็นเจดีย์เฉย
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีไปหลายที่
เพราะถ้าแวะขึ้นทางซ้ายนี่นะอ๋อประตูปิด ประตูรั้วปิด พระธาตุเจดีย์ รถสวนรถสวน
ออฟโรดก็มา
โอ้ ด้านขวาวิวสวยมากเลยจ้า
ว้าว ว้าว
มันแอ่งเลย
เขาบอกว่าข้างขวาสวยแล้วไม่ให้ไป ไม่ได้เลี้ยวไปทางขวานะ <laughs> ให้ดูเฉยๆ
ไม่มีอะไร ไม่ชันมากธรรมดา นี่ ปุยเมฆอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง บลูทูธยังไม่ขาดเนาะ โล
คะ
บลูทูธยังอยู่กันไหม
อยู่จ้า
โอเค ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงทางลง
ค่ะถ้าฉันมาบอกเลยนะคะ
โอเคไม่มียังไม่มีชันมา
พี่จะได้การเสียใจก่อน
อีกนิดไป
ไม่ชันอ่ะมีแต่ทางมันกระตะกุกกระตัก ขุนแปะ5 โล
นึกถึงทางไปนี่เลยไอ้ขุนช่างเคียน แต่ทางมันแคบกว่านี้
ถนนดีแล้ว อันนี้ลงชันนิดนึงนะครับน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งม่อน เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งจ้า
ค่ะเกียร์หนึ่งมาอยู่นะคะพี่โอใจเย็นนะคะกับน้องนะคะ
จ้า
มีรถสวนบอกนะคะที่รักจ๋า
ไอ้เกมบอกน้องข้างๆบอกไปกับพี่ไหม ออกสารเว้ยมันไม่แรงนะน้องเอ้ย ตายแล้ว
โน้มว่าเวลาเอาอะไรถ้าเอาทุกอย่างออกมาเยอะขึ้นมาเยอะรถแล้วไม่มีช่องว่างไงก็นั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
มีทรายตรงนี้มีทราย
มีทรายค่ะทรายในโค้ง ในเนี้ย
เดี๋ยวมีสายด้วยนะครับมีสายด้วยนะครับ
โอเค โอเค เกมมันไม่ยอมแสง ต้องรอดูตอนที่ ให้พี่ดูบ้าง
ไม่นะไม่นะ
ขึ้นมา
พี่จะไม่เป็นคอนเทนต์นั้นเด็ดขาด
พี่
แบ่ง
เนี่ยเปียกไหมล่ะลูก
ขุนแปะที่แรกนะครับเรามาแวะกันที่วิวนาโฮมสเตย์นะฮะผมบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยตอนนี้ประมาณบ่ายโมง นี่ให้ชมวิว วิวดีนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ขนาดตอนกลางวัน นาขึ้นสูงแล้วนะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับผม ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ